วันนี้
จาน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 ป้าไปบอกจาน
วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครัวเชฟจิตอาสาจากส่วนกลางร่วมกับจังหวัด อุดรธานีนะคะ มาแจก ที่อำเภอหนองหานโรงพยาบาลแห่งที่สองนะคะ
มะนาวหมดแล้วลูก มีแค่นั้นมีมีแค่นั้นก็ ที่เหลือก็
บรรดาเชฟมารวมกันนะครับ
เอามาเยอะๆเอามาเยอะๆ เอามาเดียว เดียวเนี่ย เราไปเราไป ไปส่งข้าวให้เต่า กี่คนล่ะ
ทุกตำแหน่งมีความสำคัญหมดนะคะ ดูหม้อหุงข้าวนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ สมาคมเชฟจิตอาสาแห่งประเทศไทย
ให้ลมที่ปรึกษาฝ่าย